ลูก VL 6/122 เกิดวันที่ 19 กุมภา ตัวนี้อายุก็ 40 กว่ามือครับ เกือบจะ2 เดือนนะครับ เนื้อหนังกำลังมาครับ VL 6/122 ตัวผู้ครับ ของ suitkhunthod farm